สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับรายการที่มีแต่เนื้อหาความรู้อย่างเดียวเหรอไม่ใช่สิเนาะมีอะไรอีกความสนุกสนานรอยยิ้มนะครับกับครูคนเดิมเสียงเดิมๆคนนี้ในรายการครูจอแก้วนะครับก็พบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .6 นั่นเองนะครับก็ยังพบกับครูเอฟคนเดิมๆเสียงเดิมๆและที่สำคัญก็คืออะไรครับ แฟนไม่พันแท้ซะเลยอย่างนี้อะไรต้องมีอะไรเดิมๆอีกอย่างหนึ่งเลยสัญลักษณ์คู่กันเลย โอ้โหดีมากน่ารักมากเลยครับนักเรียนน่ารักจริงๆเลยความหล่อคงเดิมความหล่อที่ไม่มีจะคงเดิมใช่ไหมเอาไม่ใช่ใช่ไหมเอาละก็จะมาเจอกับครูเอฟเหมือนเดิมนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมว่าต้องยิ้มเรียนคณิตและต้องยิ้มนะครับเพื่อให้เรามีความสุขกับการเรียนนะครับนอกจากความรู้ที่จะเอามาฝากมากมายในวันนี้แล้วนะครับครูก็ยังมีเรื่องที่เป็นอะไรเป็นการดำเนินชีวิตหรือว่าเป็นสิ่งที่จะเอาไปเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตของพวกเราได้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องที่จะเอามาฝากในวันนี้ก็คือเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราในทุกวันนี้เป็นไงทุกวันนี้เริ่มที่จะแย่ลงนะครับเริ่มที่จะอะไรอสูรมากขึ้นทั้งสัตว์ป่าทั้งภูเขาต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยเป็นไงเริ่มลดน้อยลงนะครับเป็นเพราะใครล่ะเป็นเพราะใครเป็นเพราะเทวดามาตัดไม้ไปหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมเป็นเพราะใคร เป็นเพราะคนทั้งสิ้นนะครับที่ไม่ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมและนักเรียนคิดดูถ้าวันข้างหน้านะครับป่าไม้เราไม่มีสัตว์ป่าเราไม่มีอะไรต่างๆเราไม่มีเป็นไงโลกของเราโอ้โหเรียนไม่อยากนึกภาพเลยใช่ไหมครับจะย่ำแย่ขนาดไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนี่แหละครับที่จะเป็นกำลังสำคัญเลยในการช่วยกันนะครับช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ทำไมจะทำลายให้มันหมดไปใช่ไหมครับแค่เรื่องง่ายๆเหล่านี้นะครับเราต้องสร้างจิตสำนึกเพื่อให้พวกเราทุกคนได้เป็นไงได้ช่วยกันนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรพวกนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญพวกเราทุกคนพื้นที่รอบๆโรงเรียนรอบๆบ้านเราก็มีแต่ป่าไม้มีแต่ต้นไม้นะครับช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันเพื่อให้ประเทศของเราได้เป็นไงมี สิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะครับเอาละครับนี่คือเรื่องที่หยิบมาฝากในวันนี้นะครับและเนื้อหารายการของครูจอแก้วในวันนี้พูดถึง ตะเกียบ พูดถึง ทางรถไฟ พูดถึงถนน พูดถึง อะไรอีกล่ะพูดถึงนี่ แล้วพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยตะเกียบเอ่ยทางรถไฟเอ่ยถนนเอ่ยแล้วพูดเรื่องอะไรเหล่านี้พูดทำไมพูดเรื่องอะไรมันเกี่ยวกันยังไง มันเกี่ยวกันยังไงนักเรียนลองนึกสิถ้ากูพูดถึงทางรถไฟมันจะพูดถึงอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงถนนจะพูดถึงยังไงบ้าง ถ้าพูดถึงตะเกียบสองอันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครูจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง หลายคนคิดได้แล้วแหละว่าวันนี้ครูจะพูดถึงเรื่อง ไม่บอกก่อนดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้า ดีไหมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันว่าวันนี้ครูมีเรื่องอะไรมาฝากให้พวกเราได้เป็นความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้คิดก่อนว่าครูพูดถนนเป็นยังไงพูดถึงเรื่องนี้เป็นยังไงเอ้าพักสักครู่ก็แล้วกันนะพักสักครู่เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันว่าเอ๊ะครูพูดเรื่องอะไรกันในวันนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวมาเจอกันในช่วงหน้าครับ เอาล่ะตอนนี้หลายคนได้คำตอบแล้วใช่ไหมหลังจากพักไปนะครับถนนเอ่ยทางรถไฟเนี่ยสำคัญเลยนะครับทางรถไฟสำคัญเลยแล้วก็มีอะไรตะเกียบมีโอ้ยเยอะแยะเลยวันนี้ครูจะมาในท้องเรื่อง เส้นขนาน วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องของเส้นขนานนะครับแล้วพูดถึงเรื่องของมุม นะครับพูดถึงเรื่องของมุมด้วยว่ามุมที่เกิดจากเส้นขนานเป็นยังไงบ้างนะครับในชั่วโมงที่แล้วหรือชั่วโมงก่อนหน้านั้นนักเรียนรู้จักแล้วใช่ไหมเรื่องเส้นขนานว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราทบทวนนะครับทบทวนเส้นขนานกันก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอื่นๆนะครับนักเรียนดูบนจอตอนนี้เลยครับ จากรูปตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าอะไรครับจะเห็นว่าเส้นตรงกข นะครับขนานกับเส้นตรงคง นะครับเพราะว่าจชและก็ชส ต่างก็ยาวเท่ากันนะครับต่างก็ยาวเท่ากันเราก็จะได้ว่าเส้นตรงกขนะครับขนานกับคง เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือเป็นไงกขใช่ไหมครับส่วนของเส้นกขแล้วก็มีขีด2เส้นใช่ไหมครับมีขีด2เส้นนั่นแหละแล้วก็ขนานนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้คือแทนคำว่าขนานกับนะครับขนานกับเส้นตรงคงนะครับนี่คือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนการขนานนะครับ เอาละครับนั่นคือทวนนะครับทบทวนในเรื่องของเส้นขนานเส้นคู่ขนานก็คือเส้นที่ต้องมีระยะห่างเส้นตรงที่ขนานกันจะต้องมีระยะห่างที่เท่ากันด้วยนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนที่จะไปเรื่องราวของวันนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือว่าถ้ามี2เส้นตรง2เส้นตัดกัน ถ้ามีเส้นตรง2เส้นตัดกันเกิดมุมขึ้นกี่มุมอ้าวตอนนี้ทุกคนดูจากรูปบนจอครับนี่เส้นตรง2เส้นตัดกันนะครับจะมีมุมเกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ4มุม ใช่ไหมครับมีมุมเกิดขึ้น4มุมครูขอใส่ตัวเลขนะครับขอใส่ตัวเลขกำกับมุมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ตกลงกันก่อนนะว่าครูจะใส่ตัวเลขนะครับมุม1มุม2มุม3และก็มุม4นะครับใส่ตัวเลขกำกับมุมเพื่อเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเราจะเรียกมุม1กับมุม4ว่าเป็นมุมตรงข้ามใช่ไหมครับตอนนี้นักเรียนรู้จักแล้วนะมุม2กับมุม3ก็เรียกว่าเป็นมุมตรงข้ามนะครับมุม2กับมุม3ก็เรียกว่าเป็นมุมตรงข้ามนะครับและมุม2กับมุม3ยังต้องเท่ากันด้วยนะครับเพราะมุมตรงข้ามต้องเท่ากัน นะครับและ นอกจากมุมตรงข้ามแล้วจากรูปนี้นะครับเรายังได้อีกว่า มุม1กับมุม2เป็นมุมประชิด ใช่ไหมครับมุม1กับมุม2เป็นมุมประชิด มุม2กับมุม4ก็เป็นมุมประชิด มุม4กับมุม3ก็เป็นมุมประชิด มุม3กับมุม1ก็เป็นมุมประชิด เป็นไงครับมุมประชิด ต้องบวกกันได้เท่ากับ180 องศานะครับนั่นก็คือมุม1บวกมุม2ได้เท่ากับ180มุม2บวกมุม4ก็เท่ากับ180มุม4บวกมุม3ก็เท่ากับ180และมุม3บวกมุม1ก็เท่ากับ180ด้วยนะครับ นั่นคือ2มุมนะครับนั่นก็คือมุมตรงข้ามและก็มุมประชิดนะครับนี่ทวนให้มากเลยนะวันนี้นะพร้อมยังครับวันนี้เราเรื่องที่เราจะพูดกัน ไม่ใช่เรื่องมุมตรงข้ามแน่ไม่ใช่เรื่องมุมประชิดแน่ และก็ไม่ได้เรื่องเส้นขนานเส้นขนานเป็นส่วนประกอบของเรื่องของวันนี้นะครับนั่นก็คืออ้าวตอนนี้ทุกคนดูรูปบนจอดีกว่า นี่นะครับ ตอนนี้ครูมีเส้นขึ้นมาให้นักเรียน1คู่นะครับมีเส้นให้นักเรียนขึ้นมา1คู่นะครับและก็มีเส้นตัด นะครับมีเส้นตัดขึ้นมา1เส้นนะเส้นตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเส้นขึ้นมา1คู่นะแล้วก็มีเส้นตัด1เส้นนะครับเนี่ยสังเกตเลยว่าถามว่าเส้นคู่นี้ขนานกันหรือเปล่าเนี่ย ขนานไหม ถ้าใครมองขนานแล้วก็โอ้โหไปล้างตาได้เลยอย่างเงี้ยไม่ขนานแน่ๆนะครับอ่ะแล้วมีเส้นตัดด้วยครูถามว่า ตอนนี้มีมุมเกิดขึ้นมาทั้งหมดกี่มุมครับเนี่ย ทั้งหมดกี่มุมครับ8มุมใช่ไหมครับ8มุมแต่ตอนนี้ครูให้พวกเราสังเกตมุมที่ขึ้นตัวเลขดังนี้ มุม 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 เห็นไหมครับมุมภายในทั้งหมดเลยใช่ไหมครับมันอยู่ข้างในเส้นนะครับเราเรียกว่ามุมภายในใช่ไหมครับมุม 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 เอาละ นักเรียน สังเกต นักเรียนสังเกตนะครับสังเกตดีๆนะแต่ตอนนี้ครูยังไม่ได้ทำอะไรนะ สังเกตมุม 1 กับมุม 4 มุม 2 กับมุม 3ให้สังเกตเฉยๆนะครับให้สังเกตเฉยๆแล้ว มันเป็นยังไงกันอยู่เนี่ยสองมุมเนี้ย มุม 1 กับ 4 ก่อน มุม 1 กับมุม 4 เป็นมุมที่ทำไมกันอยู่เนี่ย ไม่ได้ตรงกันใช่ไหม มันอยู่เยื้องๆกันหรือมันไม่ได้ตรงกันเลยนั่นคือมันอยู่แย้งๆกันใช่ไหมมันขัดแย้งมันไม่ได้ตรงกันเราเรียกนะเราจึงเรียกมุม 1 กับมุม 4 นี่ว่าเป็นมุมแย้ง นะครับและมุม 2 กับมุม 3 เนี่ยเรียกว่าเป็นมุมแย้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีมุมแย้ง2คู่นะครับมีมุมแย้ง2คู่มุม 1 กับมุม 4 นะครับมุม 1 และมุม 4 มุม 2 และมุม 3 นะครับเราเรียกว่าเป็นมุมแย้งนะครับ รูปนี้ เปลี่ยนคราวนี้เอาใหม่ คราวนี้เอาใหม่นะครับครูจะลากเส้นตรงกข นะครับกับเส้นตรงคงอขึ้นมา โดยที่ให้เส้นตรง2เส้นนี้ขนานกัน นะครับขนานกันนะครับตอนนี้ครูลากเส้นอย่างขนานเลยแล้วครูก็มีเส้นตัดก็คือเส้นตรงจอฉอเป็นเส้นตัด นะครับเป็นเส้นตัดแล้วสังเกตมุม ที่ต้องการก็คือมุม 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงมุมแย้งไปแล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือมุมอะไรเป็นมุมแย้งกันครับจากรูป มุม 1 กับมุม 4 และก็มุม 2 กับมุม 3 เป็นมุมแย้งกันนะครับเอาละครูจะใช้ครึ่งวงกลม อุปกรณ์ตัวช่วยวันนี้ของครูจะเป็นครึ่งวงกลมนะครับมาวัดมุม มาวัดมุมครูเริ่มที่มุม 1 ก่อน นะครับมุม 1 ก่อนมุม 1 ครึ่งวงกลมวัดเรียบร้อยแล้วออกมามีขนาดมุมเท่ากับ 80 องศา ครูเขียนขนาดมุมกำกับไว้ด้วยนะครับ ต่อไปครูวัดที่มุม 2 จริงๆอะมุม 2 ไม่ต้องวัดก็ได้จริงไหมเพราะมันเป็นมุมประชิดเนาะ คนที่เก่งแล้วก็คิดในใจก็แล้วกันจะเท่ากับที่ครูจะวัดหรือเปล่าเราลองวัดดูกันแล้วกันนะครับมุม 2 วัดมุมได้เท่ากับ 100 องศานะครับ100 องศาแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะมุมประชิดมันต้องกลาง 180 องศานะครับเรามาวัดที่มุม 3 มุม 3 วัดได้เท่าไหร่เอ่ย วัดมุมได้ 100 องศาและก็มุม 4 วัดได้เท่าไหร่ครับ 80 องศานะครับ แล้วสิสังเกตอะไรบ้างไหมเนี่ย มุม 1 กับมุม 4 มีขนาดมุมเท่ากัน ใช่ไหมครับมุม 1 กับมุม 4 มีขนาดมุมเท่ากันมุม 2 กับมุม 3 ก็มีขนาดมุมเท่ากันอีก ทำไมมันถึงเท่ากันได้เอาอย่างนี้เดี๋ยวดูรูปที่ 2 อีกรูปหนึ่งกันแล้วกันนะครับอีกรูปหนึ่งครูลากเส้นขนานขึ้นมาเหมือนเดิมครูยังคงลากเส้น เส้นตรงกขนะครับกับเส้นตรงสวนะมีนต มีเส้นตรงนตนะครับเป็นเส้นตัดนะครับเกิดมุมขึ้นมา4มุมข้างในนะครับตอนนี้ให้นักเรียนสังเกตมุม4มุมตรงนี้เส้นตรงกขกับสวเป็นเส้นขนานนะครับและครูยังคงวัดมุมเหมือนเดิมนะครับยังคงใช้ครึ่งวงกลมวัดมุมเหมือนเดิม เอาละปรากฏว่ามุม 1 วัดได้75 องศา มุม 2 วัดได้105 องศาอย่างรวดเร็วเลยนะครับมุม 3 วัดได้105 องศา และมุม 4 วัดได้ขนาดมุมก็คือ75 องศาอีกแล้วนะครับเป็นไง มุมไหนที่มีขนาดมุมเท่ากันครับ มุม 1 กับมุม 4 และก็มุม 2 กับมุม 3 ซึ่ง 2 มุมนี้เป็นยังไงกัน 2 มุมนี้เป็นยังไงกัน เท่ากันใช่ไหม2มุมนี้เป็นเท่ากันและ2มุมนี้ยังเป็นมุมอะไรกันด้วยเป็นมุมแย้งกันด้วยนะครับเป็นมุมแย้งกันด้วยเอาละเพราะฉะนั้น ครูจะสรุปได้ไหมครับว่าถ้ามุม2มุมเป็นมุมแย้งกันถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันด้วยนะ มุมแย้งที่เป็นมุม2มุมเนี่ยจะต้องเท่ากันด้วยได้หรือเปล่าเนี่ย ได้ไม่ได้อ่ะนักเรียนดูที่สรุปของครูก็แล้วกันนะครับครูขึ้นรูปมาให้ลักษณะแบบนี้นะครับเอาละครูกำหนดให้ว่าเส้นตรง2เส้นขนานกัน นะครับเส้นตรงกขกับคงขนานกันและมีเส้นตัด1เส้นนะครับสรุปได้เลยว่า ถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันแล้วมีเส้นตัดนะครับแล้วมีเส้นตัดแล้วมุมแย้งที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับมุมแย้งที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากันด้วยนั่นก็คือมุมอะไรครับมุม1จะต้องเท่ากับมุม4และก็มุม2จะต้องเท่ากับมุม3นะครับเอาละ ถ้างั้นจากรูปนี้นักเรียนสรุปได้ไหมว่าถ้าสมมุติครูลากเส้นขึ้นมาครูลากเส้นขึ้นมาแล้วครูบอกมุม2มุมมาให้เท่ากัน มุมแย้งเนี่ยถ้าครูลากเส้นขึ้นมา1คู่อย่างเงี้ยแล้วครูบอกให้ว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันแสดงว่าอะไร แสดงว่าเส้นตรงคู่นั้นจะต้องเป็นไงกันด้วย ขนานกันด้วยนั่นเอง นะครับถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน จะทำให้เส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันด้วยนะครับดังรูปนะครับตอนนี้เห็นรูปนะครับ เอาละครับเมื่อกี้เราพูดถึงหลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องเส้นขนานมุมประชิดมุมตรงข้ามและคราวนี้เกิดมุมแย้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับสรุปอีกนิดนึงว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันเป็นไงมีเส้นตัด1เส้นมุมแย้งจะต้องมีขนาดเป็นไงกันครับขนาดเท่ากันนะครับและ ถ้ามีเส้นคู่ขนานใช่ไหมเส้นคู่ขนานเลยเส้นตรง2เส้นเนี่ยแล้วมีเส้นตัด และถ้ามุมแย้งเท่ากันแสดงว่าเส้นตรง2เส้นนั้นจะทำไมกันด้วย จะขนานกันด้วยนะครับ ได้ท่องได้ใช่ไหมท่องได้ใช่ไหม ถ้าท่องได้เราช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะครับช่วยกันทำแบบฝึกหัดดูข้อที่1ก่อนแล้วกันเอาตอนนี้เอาง่ายๆและเดี๋ยวช่วยกันตอบคำถามครูนะครับดูจากรูปและช่วยกันตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับได้ไหม ได้นะครับงั้นดูตัวอย่างข้อที่1เลยครับ จากรูปนะครับจากรูปเห็นไหมครับว่า มีเส้นตรงขึ้นมา2เส้นอีกแล้วนะครับมีเส้นตรงกข กับเส้นตรงคง เส้นตรงกขกับเส้นตรงคง และมีเส้นตัดนะครับมีเส้นตัดบป นะครับมีบปเนี่ยเป็นเส้นตัดเลยนะครับมีบปเป็นเส้นตัดเลยแล้วมุมที่เกิดขึ้นมีทั้งหมด8มุม นักเรียนดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เอาละทีนี้ทุกคนช่วยกันดูรูปนะครับและก็ตอบคำถามครูไปพร้อมๆกันนะครับดูจากรูปนะครับและช่วยตอบคำถามช่วยกันตอบคำถามครูนะครับไปพร้อมกัน คำถามข้อที่1ถามว่าโอ้โหเครียดเลยมุม1เท่ากับ มุม3มุม1เท่ากับมุม3เพราะอะไร ถ้าใครที่ตั้งใจฟังครูใครที่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนแรกจะตอบได้เลยนะครับว่าเป็นมุม ตรงข้ามนะครับเป็นมุมตรงข้ามแล้วมันจะต้องเป็นไงกันด้วย เท่ากันด้วยเอาล่ะข้อที่2มุม4เท่ากับมุม6ใช่ไหมครับมุม4เท่ากับมุม6เพราะอะไรครับ เพราะอะไร ตอบพร้อมกัน1 2 3เพราะเป็น มุมแย้งนะครับมุม4เท่ากับมุม6เพราะเป็นมุมแย้ง คำถามข้อที่3ถามว่า มุม 3 ตอนนี้ทุกคนดูรูปไปด้วยนะครับมุม 3 เห็นยังครับเท่ากับมุม5นะครับเท่ากับมุม 5 เพราะอะไร เพราะอะไรครับเพราะเป็นมุมแย้งนะครับเพราะเป็นมุมแย้งนะครับอ้าวคำถามข้อที่ 4 ทันไหมครับทันไหม ทันนะครับคำถามข้อที่ 4 ถามว่า มุม 5 มุมที่ 5 นะครับบวกกับมุม 6 บวกกับมุม 6 เป็นไง เท่ากับ 180 เพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะมุมประชิดนะครับเพราะมุมประชิดรวมกันเท่ากับ180 องศานะครับเพราะมุมประชิดรวมกันเท่ากับ180 องศาเอาละข้อที่ 5 ถามว่า ดังนั้นมุม 2 ต้องเท่ากับมุม 4 เก่งมากนะครับมุมตรงข้ามต่อไปมุม 4 ต้องเท่ากับมุม 6นะเพราะมันเป็นมุมแหยงและมุม 6 ต้องเท่ากับมุม 7 นะครับเพราะเป็นมุมตรงข้ามนะครับ เก่งมากนะครับใครที่ตอบถูกนะครับต่อไปอีกข้อหนึ่ง แล้วมุม 1 ล่ะเมื่อกี้เราพูดถึงมุม 2 ใช่ไหมครับแล้วมุม 1 ล่ะมุม 1 จะเท่ากับมุมอะไร มุม 1 ก็ต้องเท่ากับมุม 3 นะครับมุม 3 เท่ากับมุม 1 เพราะเป็นมุมตรงข้าม แล้วมุม 3 เท่ากับมุมอะไรครับเท่ากับมุม 5 นะครับเพราะเป็นมุมแหยงใช่ไหมครับและมุม 5 ต้องเท่ากับมุมอะไรมุม 8 นะครับเพราะเป็นมุมอะไรครับเป็นมุมตรงข้ามเอาละยังอยู่ที่รูปเดิม คราวนี้ถ้าครูบอกว่ามุม 1 มุม 1 เท่ากับ 70 องศา มุม 1 เท่ากับ 70 องศาแล้วถามว่ามุม 5ยากเลยทีนี้มองเห็นมุม 5 ยังครับถ้ามุม 1 เท่ากับ 70 องศาแล้วมุม 5นี่มุม 5 จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอบเลยเท่ากับ 70 องศาด้วยทำไม เอ่ย ทำไมมุม 5 ถึงเท่ากับ 70 ครับ เพราะอะไรมุม 1 โจทย์บอกว่าเท่ากับ 70 แสดงว่ามุม 3 ก็ต้องเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 70 เพราะเป็นมุมตรงข้ามนะครับเท่ากับ 70 องศาเพราะเป็นมุมตรงข้ามแล้วมุม 3 กับมุม 5 เนี่ยสัมพันธ์กันยังไงครับ สัมพันธ์กันเพราะมันเป็นมุมแยงใช่ไหมครับเพราะมันเป็นมุมแยงจึงได้ขนาดมุมเท่ากับ 70 องศาออกมาด้วยใช่ไหมครับง่ายไหมเนี่ยง่ายไหมครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมแค่บอกขนาดมุมธรรมดาแค่รูปธรรมดาแค่นี้ง่ายเลยใช่ไหมครับเอางี้เดี๋ยวคราวนี้ครูมีรูปอื่นที่นอกเหนือจากรูปนี้และให้พวกเราเนี่ยช่วยกันหาขนาดของมุมได้ไหมเรายังอยู่ที่มุมแย้งนะครับตอนนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องอื่นเลยนะง่ายๆนะครับพร้อมยังอ้าวพร้อมแล้วงั้นเราไปดูรูปที่2กันครับ เอาละขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เป็นรูปสามเหลี่ยมเลยใช่ไหมแล้วมีเส้นด้วย ใช่ไหมครับครูจะเป็นรูปสามเหลี่ยม AB ใช่ไหมครับมี AB 1 เส้นและก็มี CD อีก 1 เส้นและสังเกตนะครับจากรูปนะครับจากรูปถ้าเส้นตรง AB นะครับขนานกับ CD นะครับขนานกับ CD ขนานกับเส้นตรง CD นะครับโดยมี AE นะครับและ BE คราวนี้เป็น AB แล้วนะไม่ใช่กอไก่ขอไข่แล้วนะ AE กับ BE ตัดเส้นตรง CD ที่จุด E นะครับตัดเส้นตรง CD ที่จุด E นะครับครูสังเกตไหมครับว่าครูใช้ เลขกำกับอีกแล้วนะครับมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 5 นะครับ แล้วครูก็เพื่อเป็นตัวช่วยให้กับนักเรียนนะครับครูจะลากเส้น ปะนะครับครูจะลากเส้นปะขึ้น ให้ยาวขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนักเรียนจะได้เห็นชัดนะครับว่าเส้นตรงตัดกันแล้วเกิดเป็นรูปอะไรขึ้นมาบ้างนะครับเอาละ ฟังคำถามนะครับทีนี้ทุกคนดูจากรูปนะครับสังเกตจากรูปที่อยู่บนจอตอนนี้นะครับแล้วก็ตอบคำถามนะครับอ่ะถามว่ามุม 1 มุม 1เท่ากับมุมใด มุม 1เท่ากับมุมใดนักเรียนเห็นมุม 1ยังครับตอนนี้ เห็นยังครับเห็นแล้วนะครับนักเรียนสังเกตนะครับว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกันโดยมีส่วนของเส้นตรง AE เป็นเส้นตัดใช่ไหมครับถามว่ามุม 1เท่ากับมุมใดเท่ากับมุมใดครับ ใครตอบได้ขอให้หล่อๆมีเงินใช้เยอะๆสวยๆมีเงินใช้เยอะๆด้วยมุม 1เท่ากับมุม 3นะครับมุม 1เท่ากับมุม 3เพราะอะไรครับเพราะเป็น มุมแย้งนะครับเก่งมากเลยนะครับเก่งมากเลยมุม 1เท่ากับมุม 3เพราะเป็นมุมแย้ง ต่อไปครูถามต่อไปครูถามว่า แล้วมุม 5นี่มุม 5เห็นยังมุม 5เท่ากับมุมใด มุม 5จะเท่ากับมุมใดเท่ากับมุมใดครับเท่ากับมุม 2 อีกแล้วนะครับเพราะ AB ขนานกับ CD ใช่ไหมครับแล้วก็มี BE เป็นเส้นตัดนะครับเราก็จะได้ว่ามุม 5เนี่ยเท่ากับมุม 2ง่ายๆเลยเพราะเป็นมุมแย้งกันเลยใช่ไหมครับเอาล่ะ ถ้าครูให้ มุม 1มีขนาดเท่ากับ60 องศา คราวนี้เปลี่ยนมุม 1 เป็น 60 องศา นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วครูถามว่าแล้วมุม 3 จะเท่ากับเท่าไหร่ ครูย้ำนะครับว่า AB นะครับเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ย้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามุม 1 เท่ากับ 60 องศา แล้วมุม 3 จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ 60 องศาด้วยเพราะทำไมครับมุม 1 กับเป็นมุม 3 เป็นมุมแย้งต้องมีขนาดเป็นยังไงกัน เท่ากันนะครับเท่ากัน ต่อไปถ้าครูบอกว่ามุม 2 เท่ากับ 50 องศา มุม 2 เท่ากับ 50 องศาแล้วมุม 5แล้วมุม 5 จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เท่ากับ 50 องศาด้วยเก่งมากครับเก่งมากเลยดังนั้น ถามต่อไปเลยดังนั้นมุม 4มุม 4 เท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้ยากขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วมุม 4 เท่ากับเท่าไหร่ มุม 4 เป็นมุมประชิดของมุม 3 และมุม 5 เห็นไหมมุม 4 เป็นมุมประชิดของมุม 3 และมุม 5 แสดงว่ามุมประชิดต้องบวกกันได้เท่ากับ 180 ใช่ไหมครับมุมประชิดต้องบวกกันได้เท่ากับ 180 มุม 3 เท่ากับ 60 มุม 5 เท่ากับ 50 ได้เท่าไหร่แล้ว110 ใช่ไหมครับแสดงว่ามุม 4 ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ มุม 4 ต้องเท่ากับเท่าไหร่ตอบพร้อมกัน 70 นะครับมุม 4 เท่ากับ 70 นั่นเอง เอาละครับผ่านไปแล้ว2ตัวอย่างง่ายๆเลยใช่ไหมครับง่ายๆเลยวันนี้เรื่องราวของเส้นขนานถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันมีเส้นตัดใช่ไหมครับมีเส้นตัด1เส้นเห็นไหมจะทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน นะครับจะทำให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากันหรือบอกว่าถ้ามีเส้นตรง2เส้นแล้วมีเส้นตัด1เส้นถ้ามุมแย้งเท่ากันเส้นตรง2เส้นนั้นจะทำไมกัน จะขนานกันด้วยนะครับง่ายมากเลยใช่ไหมง่ายมากเลยแต่พอตอนที่เราไปทำเองนี่จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับกลับไปฝึกคิดกลับไปลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทดูนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับเอาละวันนี้เรื่องราวของครูจอแก้วเนื้อหารายการวันนี้หมดไปอีกแล้วเวลาไปอย่างรวดเร็วมากเลยเรื่องที่ฝากเรื่องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกลับไปทำเป็นการบ้านนะไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับอันนะครับตอนนี้เวลาหมดเวลาลงไปแล้วพบกับครูเอฟคนเดิมคนนี้และก็กับวิชาคณิตศาสตร์ในครั้งต่อไปในรายการครูจอแก้วไปแล้วครับ